สวัสดีค่ะ วันนี้คุณแม่ก็เตรียมพร้อมแล้วนะคะกับอ่า นี่เลยค่ะตัวเล็กของคุณแม่ค่ะ คนที่สองแล้วนะคะ วันนี้ก็อาจจะมีอาการแล้วนะคะ เตรียมตัวนะคะ จะไปคลอดแล้วนะจ๊ะเก้าเดือนแล้วค่ะ ท้องโตมากค่ะ ยังไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ เพราะว่าคุณแม่ยังไม่ได้ซาวดูนะจ๊ะ ก็ต้องรอลุ้นกันเนาะนะคะ ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะคะ รอลุ้นเอาดีกว่านะคะ โอเคค่ะ ก็อันนี้ก็ปวดท้องนะคะ เป็น พักๆแล้วนะคะ หน้าก็เริ่มเดินนะคะ เดิน เดิน ก็ยังไม่มากค่ะ ต้องรอดูอาการสักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวจะ เดินทางไปที่โรงพยาบาลศูนย์ของจังหวัดอุดรธานีนะคะ นะคะ เดี๋ยวให้ดูเลย นี่ ใหญ่ค่ะ คนที่สองแล้ว อันนี้คนแรกนะคะ อันนี้เป็นลิซ่านะคะ ตั้งชื่อลิซ่านะคะ เพราะว่าคุณแม่ชอบลิซ่ามากเลย ตอนที่อ่า ลิซ่าดังๆเนาะเราก็จะได้ลูกหน้าตาเหมือนลิซ่าค่ะนะคะ ตอนนี้คุณแม่ก็ได้โฟกัสนะคะว่า อ่าให้นะคะ หนูน้อยในท้องของคุณแม่นะคะ คุณแม่โฟกัสตั้งแต่เดือน ตั้งแต่เดือนที่สามแล้วนะคะ ว่าหน้าตาต้องเหมือนลิซ่านะคะ เอาจะเหมือนหรือไม่เหมือนก็รอลุ้นกันอีกนะคะเนาะเพราะว่าอันนี้ถ้าเราโฟกัสนะคะ เราแบบสั่งจิตแล้วโฟกัสให้ลูกเราเนี่ยให้หน้าตาเหมือนนะเหมือนลิซ่าใช่ไหมคะ เราก็ต้องอ่าเปิดคลิปของลิซ่าดูเพลงฟังเพลงอย่างเงี้ยค่ะเนาะแล้วก็จินตนาการไปว่าลูกของเราหน้าตาแบบนี้นะอย่างเงี้ยเราก็จินทำทุกวันค่ะนะคะจนกว่าจะคลอดนะคะคลอดแล้วก็ยังทำได้นะคะทำได้ค่ะนะคะ ก็จะได้หรือไม่ได้เราก็รอลุ้นกันนะคะรอลุ้นกันรอลุ้นกันอีกทีหนึ่งนะคะ น่าจะคลอดวันนี้เพราะว่าแม่ก็ปวดท้องมาสองสามวันแล้วนะคะ วันนี้ก็น้ำเดินอ่าแล้วนะคะ แต่เดินยังไม่มากค่ะนะคะ ก็รอดูอาการสักประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ะ เดี๋ยวก็จะเดินทางไปที่เดินไปโรงพยาบาลนะคะ เก้าเดือนนะคะ วันนี้ก็วันที่สิบหกเมษายนนะคะ กำหนดคลอดวันที่ยี่สิบค่ะ แต่ว่าอาจจะคลอดก่อนนะคะคลอดก่อน สักสองสามวันเนาะนะคะ ค่ะโอเคค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องท่านเจ้าคุณกับช่องเจ้าหญิงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเอาคลิปดีๆมาฝากนะคะเอาตัวเล็กมาฝากค่ะ